ตะขวาได้ทีนึงเลยนี่ตะขวาได้ไอ้โยมันหลุดมือกำลังดึงนี่
ฝั่งนู้น โยกไปจับแต่ฝั่งนู้นกันเดี๋ยวลอยผ่านมานี่ ลอยผ่านมานี่เอง
สุดยอดสุดยอด
เขาไม่ได้เล่นน้ำแล้วก็เดินไม่ได้มาฉีดยา
ทุกวันลอยกระแปะนี้ก็ไป เนาะ2 วันน่ะเนาะ วันเดียว
ดูเลย
ดูไปเลย
ไม่ทวง
ยืนบอกเขาอยู่มาปีนึง ญาติเขา
ตะขวาได้ทีนึงเลยนี่ตะขวาได้ไอ้โยมันหลุดมือกำลังดึงนี่
ฝั่งนู้น โยกไปจับแต่ฝั่งนู้นกันเดี๋ยวลอยผ่านมานี่ ลอยผ่านมานี่เอง
สุดยอดสุดยอด
เชือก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 
ครับ
จับได้แขน
จับได้แขนพอดีก็เลยหลุดมือผมเลยกระเดือกขึ้นมา
พอดีตรงไหนประมาณตรงไหนฮะ
แฟนเขาก็จับได้กัน
อ๋อ
แต่ผมพอหันมาอีกทีนึง พอแฟนเขาก็เดือกมาผมก็จับมือแฟนผู้ชายไว้พอดีผู้หญิงหลุดมือผมก็ดึงผู้ชายขึ้นครับ
พี่ช่วยเอาคนหนึ่งก่อนแล้วเนาะ
ผมก็ยังไม่ไหวเลยเนาะ
คือเขามากันกี่คนครับ
มาคนเดียวครับมอเตอร์ไซค์มา
แต่ว่าแฟนเขาลงมาช่วย
ครับเขาแฟนเขาวิ่งมาตะบนบนนู่นครับ
วิ่งมาช่วย
ครับ
อ๋อ
เขาวิ่งมา
ที่นี่ยังลงจับได้แค่คนเดียว
ครับจับได้สองคนแต่ผู้หญิงหลุดมือไปแล้วพอดีผมก็มาจับผู้ชายตรงนี้ ผมก็เลยดึงแขนผู้ชายขึ้น
ข้างล่างน้ำมันไหลแรงครับเนี่ย
ไหลแรงครับ